เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3ทรงเสด็จไปพักร้อนที่บัลมอรัล ในขณะที่กษัตริย์แห่งอังกฤษทรงป่วยเป็นมะเร็ง แหล่งข่าวรายหนึ่งได้ยืนยันกับหนังสือพิมพ์เดลีบีสว่าพระองค์อ่อนแอและทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนหลับ ประกาศที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ วันจันทร์ที่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2024 พระราชวังบักกิงแฮมได้ประกาศว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3ทรงเป็นมะเร็ง วันนี้พระองค์ได้เริ่มโปรแกรมการรักษาตามปกติในช่วงนี้ พระองค์จะทรงดูแลกิจการของรัฐและพิธีการทางการบริหารตามปกติ ตามที่ระบุไว้ในข่าวเผยแพร่ กษัตริย์แห่งอังกฤษทรงมองโลกในแง่ดีมากเกี่ยวกับการรักษาของพระองค์ จึงทรงเสด็จกลับมายังแนวหน้าอย่างรวดเร็ว ในการออกนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งแรก พระองค์เสด็จไปที่ศูนย์รักษามะเร็งเพื่อพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผู้ป่วย หากเขาได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนหลายครั้งตั้งแต่นั้นมา เขาก็จะไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ชาร์ลส์ที่ 3นอนหลับมาก วันพุธที่วันที่ 28 สิงหาคม 2024 ขณะที่พระราชบิดาของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่กำลังพักร้อนที่บัลมอรัล แหล่งข่าวได้สารภาพกับเดลีบีสว่า กษัตริย์นอนหลับมาก พระองค์ไม่ใช่คนประเภทที่จะนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไร ดังนั้นเพื่อการผ่อนคลายพระองค์จึงอ่านหนังสือเขียนหนังสือวาดรูปและทำสวนพระองค์ชอบสวมรองเท้าบูทและออกไปทำสวนเสมอ เป็นสถานที่โปรดของพระองค์ หากพระองค์เคยชินกับการล่าสัตว์และตกปลากับครอบครัวเป็นเวลานาน พระองค์จะต้องพักผ่อนในปีนี้ ถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้น ชาร์ลส์ที่ 3ก็ไม่หยุดจริงๆ ตามแหล่งข่าวนี้คามิลล่าภรรยาของเขาต้องการให้พระองค์พักผ่อน พระองค์คือกษัตริย์ และทุกคนเข้าใจว่าพระองค์ต้องการเดินหน้าและทำหน้าที่ของตนต่อไป ความกล้าหาญของเขาเมื่อเผชิญกับสิ่งที่เขาเผชิญนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา แต่หลายคนคงไม่อยากให้เขาไป แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวเสริมว่า เธออยากให้เขาช้าลงเธอกังวลว่าเขาทำงานหนักเกินไป และนั่นก็ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นทัวร์ออสเตรเลียด้วยซ้ำ ชาร์ลส์ที่ 3ลดน้ำหนักไปมาก แหล่งข่าวใกล้ชิดกับราชวงศ์บอกกับเดลีบีสว่ากษัตริย์แห่งอังกฤษดูอ่อนแอที่เซาท์พอร์ตเมื่อไม่กี่วันก่อน คุณแค่ต้องดูรูปถ่ายวันนี้เทียบกับปีที่แล้วก็จะเห็นแล้ว พระองค์ลดน้ำหนักไปมากและแก่ตัวลงมาก คามิลล่าบอกให้เขาพักผ่อนแต่เขาเป็นคนติดงานเขาจะไม่ฟังเขากล่าว รีเบคก้า อิงลิช ผู้สื่อข่าวประจำราชวงศ์ของเดลีเมล์กล่าวเมื่อไม่กี่เดือนก่อนว่าชาร์ลส์ที่ 3ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป โรคนี้ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันเขารู้สึกเหมือนสามารถมองหน้าคนอื่นแล้วพูดว่าฉันมีความกลัวมีอารมณ์แบบเดียวกับคุณเธอกล่าว